จัดหนักจัดเต็มช่อง 3 เปิด9ละครใหม่ ซุปตาร์ประชันบทบาทกันอย่างแน่นจอ เริ่มด้วยละครเรื่องแรกใต้เงาตะวัน ที่ได้หยิบเอานิยายเรื่องของคุณปิยพรศักดิ์เกษมมาสร้างสรรค์ โดยได้พระเอกมากฝีมืออย่างหนุ่มหมาก ปริญ มาประกบคู่กับนางเอกสาวคนเก่งโบเมลดา เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นเคมีใหม่ที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้ ต่อด้วยละครเรื่องมาตาลดา ก็ได้คว้าเอาตัวนางเอกสาวร่างเล็กที่หลายคนบ่นคิดถึงกันอย่างสาวเต้ยจรินพร และพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ มาลงละครคู่กันอีกครั้งในเรื่องนี้นั่นเองครับ ต่อมาที่ละครเรื่องเพราะรัก ซึ่งเป็นละครเรื่องราวจากนิยายอย่างเรื่องเคาะรัก ที่ได้พระเอกหนุ่มตี๋อินเตอร์อย่างหนุ่มเจมมา มาสร้างความจิ้นฟินจิกหมอนกับนางเอกสาวพายลินลดานั่นเอง ถัดมาที่ละครเรื่องซุปตา 2550 เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับคู่ขวัญในตำนานที่คงความประทับใจในละครมาแล้วหลายเรื่อง อย่างพระเอกหนุ่มเคนธีรเดชและนางเอกสาวแอนทองประสม ที่ตัดสินใจหวนกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้ง งานนี้ทำเอาแฟนคลับเฮลั่นกันเลยทีเดียว ข้ามมาต่อกันที่ละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตา ที่ได้คว้าตัวพระเอกใหม่ป้ายแดงอย่างหนุ่มกลัฟคณาวุฒิมาประกบคู่กับนางเอกตัวแม่อย่างสาวเจนนี่อันภาส ณ ป้อมเพชร เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ยังไม่เปิดกองถ่ายทำเลยก็ว่าได้สำหรับละครเรื่องนี้ ไปต่อกันที่ละครเรื่องหมอหลวง ซึ่งก็แน่นอนว่าทางผู้จัดได้คว้าเอาคู่จิ้นในละครเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลง อย่างพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์และนางเอกสาวคิมเบอร์รี่มาประกบคู่กัน บอกเลยว่าละครเรื่องนี้พลิกบทบาทแบบครบรสอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ตามด้วยละครเรื่องสะใภ้สายสตรอง ก็ได้พระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างหนุ่มพลณวัฒน์มาประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานอย่างสาวนิชาณัฐนิชา ร่วมด้วยคุณแม่สามีคนเก่งอย่างคุณหน่อยบุษกร เรื่องนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าส้มตำที่ว่าแน่ยังแพ้ความแซ่บของสะใภ้สายสตรอง ต่อที่ละครเรื่องที่สุดของหัวใจ เป็นการกลับมาร่วมงานกับทางช่อง 3 อีกครั้งของพระเอกหนุ่มพุฒ พุฒิชัย ซึ่งมาประชันบทบาทกับนางเอกรุ่นน้องอย่างสาวแพทริเซียกู๊ด แค่ปล่อยภาพแรกไปก็ทำเอาแฟนละครนั้นตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่ละครเรื่องพรหมลิขิต ละครฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ทุกคนนั้นต่างก็รอคอยกันมานาน และแฟนๆคงจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าละครเรื่องนี้นั้นได้คู่พระนางขวัญใจแฟนละคร อย่างพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีเตรียมกลับมาให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นได้จิ้นฟินจิกหมอนกันอีกครั้งนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ